โอ้โห ผลผลิตของเราเติบโตขึ้นเยอะมากเลย เก็บเลยนะคะ โอ้โห ดีจังเลย ได้ผลผลิตเยอะมาก เยี่ยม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  <laughs> ดีใจจังเลย ได้ผลผลิตดีมากเลยอ่ะ ดูสิ เก็บไว้นะคะ เก็บไว้ขาย เก็บเลย เราต้องเก็บ แน่ เก็บไปเยอะแล้วไหนดูที่เราจะต้องคราฟ อันนี้มันสำคัญนะคะ อันนี้สำคัญมากเลย ป้องกันพืชผลไม่ให้ถูกอีกากินเห็นไหม มีระยะ 8 ช่อง 8 ช่องคือนับยังไงอะ 1 2 3 หรือว่านับแบบ 1 2 3 4 เหรอ ยังไง 1 2 3 5 7 8 โอ้ ช่างมันเถอะ <laughs> โอ้โห ได้ผลผลิตเยอะอย่างนี้ เดี๋ยวเราต้องรดน้ำ หรือว่าเรารดน้ำตรงนี้ไว้1แปลงก่อนเนาะ แล้วเดี๋ยวเราก็ค่อยมารดตอนที่เราซื้อมารดแบบครั้งเดียวไปเลย ดีกว่าไหม <laughs> โอ้ยดีจังเลยอ่ะ แต่วันนี้เราได้ไปขายของแล้ว มีความสุขมากๆเลย เพนก็ติดลมแล้วนะคะ <laughs> รดต่อเลย ไม่ต้องเบ่งแปลง นี่แหละคนขยัน <laughs> ขยันปลูกผักนะคะ เกมปลูกผักก็ต้องขยันปลูกผักใช่ไหม โอ้ โอ้ น้ำหมด เติมน้ำเซฟ โอเค เติมน้ำแล้วก็รดต่อเลย ลองไปทางนี้ดูซิ ทีนี้เราก็มีต้นไม้เยอะแยะมากมายเลย เปิดกี่โมงเนี่ย 9 โมงหรือเปล่านะ หรือกี่โมง เราค่อยไปเนาะ หรือเราจะไปตกปลารอดี โอ้ ของเต็ม ไม่เป็นไร เอาของมาเก็บนะคะ เก็บไว้ก่อน โอเค เก็บไว้แล้ว เก็บไว้แล้ว แล้วก็ ไปดูว่าสถานที่ที่เราจะต้องซื้อเมล็ดเปิดหรือยัง เปิดหรือยังเนาะ ตึ๊ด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  ไม่มีอะไรทำนะคะ ร้องเพลงมีความสุขดีวันนี้ โอ้ เจอคนแล้ว คุณได้ไปเจอคุณแม่ของฉันแล้วหรือยัง แม่ของฉัน เธอเป็นช่างไม้ของเมืองนี้นะ โอ้โห เก่งจังเลย เป็นช่างไม้ด้วย โอ้ เข้าได้แล้ว โอ้ เราจะมาขายของ เดี๋ยวเราไปทักทายก่อน บางครั้งฉันก็มีสินค้าใหม่เข้ามา ดังนั้นก็แวะมาบ่อยๆหน่อยล่ะ โอ้ แวะมาบ่อยแน่นอนนะคะ <laughs> ถ้าสมมติว่ามีของมาขายนะ ขายไปแล้ว โอ้โห ดูสิ ยอดเพนเพิ่มแล้ว ขายอีก โอ้ เพิ่มอีกเยอะเลย ไม่เป็นไร เราซื้อนี้เพิ่มนะคะ 25 25ได้มาอีกแล้ว แล้วก็ อันนี้นะคะ เดี๋ยวดูอันนี้ มันมีโอกาสได้ โปเตโต้ปลูกไหมเอ่ย จะปลูกอันนี้ดี เดี๋ยวซื้ออันนี้มาอีก 25 ก็ได้เนาะ เพราะว่ามันใช้ระยะเวลาปลูกแค่ 4 วันเองอะ 4 แล้วก็ ลองซื้ออันนี้มาปลูกไหม ต้นถั่ว ใช้ระยะเวลา 10 วัน ได้ปริมาณถั่วเพิ่มขึ้นจากการเก็บเกี่ยว หรือว่าอันนี้ดี อันนี้สัก ยังไม่ซื้อดีกว่านี้ ก็ซื้ออันนี้ไปเพิ่มเลย เดี๋ยวเราค่อยซื้อหลังจากที่ว่าเราได้ผลผลิตอันที่เราซื้อไปแล้วเนี่ยค่ะ เมล็ดหัวผักกาด เนาะ โอ้ยซื้อผิด ไม่เป็นไร โอเค ซื้อแล้วเรียบร้อย ไปกันเลยนะคะ ไปปลูกเลยนะคะ เราต้องรีบๆเลยวันนี้ เพราะว่า เราจะใช้เวลาให้คุ้มค่ามากที่สุดนะคะ เดี๋ยวปลูกแล้วก็ต้องสูญเสียพลังงานตรงนี้ไป แต่ห้ามดับ เราจะไปปลูกต่อได้อีก3แปลงใช่ไหม ไม่ใช่สิ เราต้องไปปลูกแปลงที่เราเก็บมาแล้ว ตรงนี้คราฟอะไรได้บ้าง โอ้ยคราฟอะไรไม่ได้เราเอาของเก็บได้หมดแล้วอะเนาะ ปลูกไปเลย เย้ มีความสุข ปลูกผักเพิ่ม แน่ ปลูกเพิ่ม ปลูกเพิ่มค่ะ มีความสุขมาก ปลูกเพิ่มไปเรื่อยๆนะคะ ปลูกเยอะๆ 2 3 4 5 1 2 3 4โอ้ผิด <laughs> ไม่เป็นไร 4 5 ผิดแล้ว 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5เหลือ20แล้วนะคะ ใส่ก่อน แล้วเราจะขุดเพิ่มแต่เราใส่ก่อนนะคะ เราก็มาขุดต่อนะคะ 1 2 3 4 5อุ้ย ตรงนี้เราก็มาขุดเพิ่มดีกว่า มันจะได้สวยๆ 1 2 3เอ๊ะทำไมชอบมีแบบนี้เนี่ย โอเค ปลูกต่อ เที่ยงแล้ว ในเมื่อมันเกินมาเราก็ใส่ไปเลยแล้วกัน เห็นไหม เหลืออีก5หรอ เพิ่มตรงนี้ไปไหม ไม่เอาดีกว่า เอาตรงนี้ดีกว่าเนาะ ไม่เป็นไรปลูกไปเลย ปลูกผักเนี่ย 1 2 3โอ้ยหนังที่นี่นะ 4โอ้ยผิดอีกแล้ว 5ไม่เป็นไร ใจเย็นนะเพนใจเย็น <laughs> ผิดบ่อยเหลือเกิน ปลาเราปลูกเพิ่มแล้วนะคะ แล้วก็มาลดน้ำ ลดน้ำ นี่ ลดแล้วก็อย่าลืมเติมนะคะ เดี๋ยวเราลดตรงนี้แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปเติมน้ำ ลดก่อนตอนนี้ ยังไม่หมด <laughs> เพนต้องฝึกดูตัวลดน้ำให้ดีๆ เพนชอบลืมเติมน้ำอยู่เรื่อยเลยอะ ไปเอาน้ำเลย ไปเติมก่อน เดี๋ยวหมด เดี๋ยวหมดนะคะ เติมก่อน เดี๋ยวหมด เดี๋ยวไม่ได้อรรถรสในการเล่น ดูสิ โอ้ยอย่าหลับนะ ไม่เป็นไร นางอึด นางไม่หลับหรอก <laughs> โอเค ไปรถไปเรื่อยๆ ตั้งใจ โอ้ ไม่นะ มีอะไรทำอะไรได้บ้างไหมเนี่ย อ๋อ อันนี้เพิ่มด้วย เราขาดอะไรอ่ะ ขาด โค้ด นี้ใช่ไหม เดี๋ยวเราไปหาเก็บกันดีกว่า แล้วตรงนี้ก็จะหมดแล้วอ่ะ จะได้ไหมเนี่ย เราจะไปหากันที่ไหนอ่ะ ทำอะไรก็ไม่ได้แล้ว <laughs> ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ในเมื่อทำไม่ได้ใช่ไหม เราก็ไปหาเก็บนะคะ ไปหาเก็บอะไรก็ได้ <laughs> อะไรก็ได้เลยนะคะ ที่ว่ากินได้ มีอะไรให้ฉันบ้างไหมแถวนี้ ไม่มีเลยนะคะ โอ้โห ยากจริงๆ เวลาติดสถานการณ์แบบนี้นี่ โอ้โห น่ากลัวมาก ตรงนี้มีไหม ไม่มี ไม่มี อย่าบอกนะว่ามีคนมาแย่งเราไปแล้ว โอ้ ติดก้อนหินด้วย อะไรก็ไม่รู้เนี่ย โอ้ เจอแล้ว เจอแล้ว เย้ โอ้โห ช่วยชีวิตเราไว้นะคะ ไหนๆก็ได้แล้วก็กินเลย ไม่เพิ่มเลยนะคะ โอ้ เพิ่มมากเลยอ่ะ ดูดิ ไม่ใช่ว่าปิดกันหมดแล้วเหรอ ลองเข้าไปดูร้านนี้ดู ดูสิ โอ้ย ทำไงดี ทำไงดี ช่วยคิดหน่อย ทำไงดี ทะเลนี่เหมาะกับการมาเที่ยว แล้วก็อาบแดดจริงๆ จ้ะ งั้นนายก็ไปอาบแดดคนเดียวเถอะ ตอนนี้ฉันมีพลังงานแล้ว ความคิดที่ดีมักจะมาในเวลาที่คุณไม่ได้คาดคิดเสมอครับ แต่ถ้าใจคุณยังว้าวุ่น คุณก็จะพลาดมันได้ จ้ะ ขอบคุณที่แนะนำนะ เก็บไปหมด โอ้ เก็บไปได้ของเต็มอีก โห เริ่มแรงกระเป๋าน้อยมากจริงๆ จะทำอะไรก็ไม่ได้นะคะ กินก็ไม่ได้ด้วยเอาสิ ไม่เป็นไร กลับบ้านนะคะ เจอสถานการณ์แบบนี้กลับบ้านนอนอย่างเดียวค่ะ <laughs> ในเมื่อมันคราฟไม่ได้แล้วนะคะ หรือว่าเพนอาจจะเคยได้ไอ้ที่ว่าเอาไว้คราฟอะ อะไรนะที่ขายไว้อันนึงอะ แล้วเพนไปเผลอขายตอนแรกหรือเปล่า เพนจำไม่ได้ น่าจะใช่นะ ไม่งั้นก็คงจะคราฟได้แล้วล่ะ โอ้ แย่จริงๆ ดูสิยังรดน้ำไม่เสร็จเลยอะ พลาดพลาด อย่า โอ้ เดินช้าแล้ว ไม่นะ เข้าบ้านดีกว่า เราจะหมดแรงแล้ว <laughs> นอนก่อนนะ แล้วก็ผ่านไป โอ้อันนี้อะไรอ่ะ โอ้ มีอะไรมาใหม่ด้วย ขายได้50เอง ขายได้เยอะมากค่ะ เชฟไปแล้ว โอ้ มีหมาด้วย สวัสดีจ้าเพนนี เธอเคยเห็นเจ้าสุนัขตัวนี้มาก่อนไหม อ้าวสวัสดี ไม่เคยเลย น่ารักด้วย อะไรเนี่ย ฉันเจอมันนั่งอยู่ ทางเข้าฟาร์มเธอน่ะ คิดว่าไม่มีเจ้าของนะ น่าสงสารจัง <laughs> เออ น่าสงสารเนาะ ดูสิแลบลิ้นด้วย เฮ้ ฉันคิดว่ามันชอบที่นี่นะ นี่ไม่คิดหรอ ว่าฟาร์มนี้ควรจะมีสุนัขดีๆสักตัวนึง ค่ะ คิดค่ะ เย้ เราต้องเลี้ยง ชื่ออะไรดี ช่วยฉันคิดหน่อย ชื่อโมบี้ดีกว่า ฉันชอบชื่อนี้ โมบี้ E I E E E แบบไหนก็ E สวย E E ก็ได้ โมบี้ สวัสดีเจ้าโมบี้ ฉันตั้งชื่อเธอแล้ว เอาล่ะโมบี้ ทำตัวดีๆนะเจ้าหนู โอเคไหม โมบี้บอก ไม่โอเค ฉันจะกัดฟาร์มให้ มั่วไปหมดเลย ศัตรูพืชนะคะ หมาเป็นศัตรูของพืช ดูสิ มันจะมีต้นที่เราไม่ได้รดด้วยอ่ะ โอ้ <laughs> เรามาลด ลด น่าสงสารอ่ะ เดี๋ยวโตไม่พร้อมกันด้วยอ่ะ เสียดายเลยเนาะ ไม่เป็นไร ผิดพลาดกันได้เสมอ รดน้ำก่อนเลยนะคะ พอดีต้นไม้เราเยอะนะ <laughs> ไม่ใช่ต้นไม้ดีพืชผลผลิตเราเยอะ เราก็เลยต้อง รดน้ำบ่อยๆ รดผิด เติมน้ำนะคะ รดไว้แค่นี้ก่อนดีกว่า รดไว้แค่นี้แล้วเดี๋ยวเพนก็จะมาตัดต้นไม้เพื่อที่หาน้ำไม้ไม่รู้หาจากไหนนะคะ โอเค เพนไปก่อนนะ บ๊ายบาย